สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูการเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนโฉมของประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ การศึกษา หรือว่าเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ น่าติดตามมากๆเลย เพราะว่าทีมงาน U2T ค่ะ ได้ไปลงพื้นที่ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และแปลงปลูกไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในกาฬสินธุ์โอ้โห ซึ่งพื้นที่นี้ค่ะ อยู่ที่ตำบลนาจำปาอำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะน่าสนใจและว้าวขนาดไหน เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกๆท่านเดินทางไปที่ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เที่ยวชมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และชมแปลงปลูกไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปชมพร้อมกันได้เลยครับ และหมู่บ้านดงกล้วยมีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับ
คือที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินของสปกกาฬสินธุ์ให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์ แต่เกษตรกรทำผิดกติกาคือขายให้นายทุน เมื่อสปกตรวจพบว่าเกษตรกรขายให้นายทุน จึงทำการยึดคืนพื้นที่ ยึดคืนพื้นที่แล้วก็มาจัดตั้งเป็นสหกรณ์เมื่อพศ 2558 ค่ะ ในโครงการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งเรียกว่าคทช แล้วก็จัดให้ผู้ที่ไร้ที่ดินทำกินไร้ที่อยู่อาศัยเข้ามาอยู่จัดสรรให้คนละ2 ไร่2 งาน ต่อมาเมื่อหน่วยงานเข้ามาสนับสนุน ก็ส่งเสริมอาชีพ เช่น พัฒนาที่ดิน ก็ช่วยดูแลในเรื่องของปรับปรุงสภาพดิน ปศุสัตว์ สนับสนุนโคเนื้อ ครัวเรือนละ 5 ตัว แล้วก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่ ประมงก็สนับสนุนกบ กระชังบกปลาดุก หม่อนไหมก็มาช่วยสอนอาชีพการเลี้ยงไหม สำนักงานสหกรณ์ก็สนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็อาคารสหกรณ์ สปก.ก็ช่วยดูแลในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน แหล่งน้ำและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ กรมทรัพยากรบาดาลก็ช่วยดูแลแหล่งน้ำ
ส่วนของผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์นะครับมีอะไรบ้างครับที่โดดเด่น
สบู่โปรตีนไหมในกระบวนการผลิต ปลูกหม่อนเราก็ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ในส่วนตัวของรังไหมเองก็มีโปรตีนไหมอยู่ในตัวอยู่แล้ว ช่วยทำให้ผิวนุ่ม ลดการอักเสบของสิว ต้าน อนุมูลอิสระ ส่วนตัวที่2คือน้ำมันไพล เป็นพื้นที่ปลูกไพลใหญ่ที่สุดใน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีวัตถุดิบเพียงพอที่จะผลิตสินค้าออกสู่ตลาดได้จำนวนมาก ในกระบวนการปลูกก็จะเป็น พื้นที่เป็นสินค้าปลอดภัยได้รับมาตรฐาน GAP เราจึงเลือกผลิตภัณฑ์นี้เพื่อผลักดันและเป็นสินค้าที่โดดเด่นของสหกรณ์
ตอนนี้ในพื้นที่สหกรณ์ดงกล้วยเรานี่เฮ็ดโรงไหมนี่จักโรงครับจักครัวเรือน
17 ครัวเรือนแผ่นหนึ่งใส่ใบมอนจักไร
แผ่นหนึ่ง ไร่หนึ่งพออยู่ต่อแผ่น
อ๋อไ
ต่อ
อ๋อ
ร่ละแผ่น
รุ่น
ไร่หนึ่งต่อแผ่น
จ้ะ
แผ่นหนึ่ง
แผ่นใหญ่ดีเนาะครับ
จ้ะ
อันนี้คือจักแผ่นนี่ยาย
อันนี้
แผ่นหนึ่งคือแผ่นกว่า
อยู่นี่บี112แม่
ก็ประมาณ แผ่นบ่
สองแผ่นบ่
สองแผ่น
แต่ว่าจัง
อ๋อนี่บ่ครับสองแผ่น
จ้ะ
ข้างล่างน้ำเนาะ
สองแผ่นหนึ่งก็บ่ใหญ่เดะแต่ว่า
แต่ว่าจังหวัด
ไร่หนึ่งแสดงว่าสองแผ่นนี่ไร่หนึ่งได้พื้นที่แค่นี้แสดงว่ากินเยอะเลยเนี่ย
แต่ว่าฉันเฉลี่ยแล้วจังของกรมหม่อนไหมส่งไข่ไหมมานั่น ฉันก็ว่ามันก็สิแปะ100 โตพุ่นล่ะจังไข่ไหมเพราะมันสิได้หลายกว่ากัน แต่ว่าจังอันอาจารย์ออดเพิ่นให้ไปอันบ้านโคกเพาะถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าแผ่นหนึ่ง50แม่ แต่ว่า50แม่มาเลี้ยงมันก็คือน้อย แต่ว่ากันจังในเบิ่งในของศูนย์มันไหมมานั่นก็ว่ามันหลายกว่า50อยู่
อืม
เป็นไปจังซี่นะ
อืม
เพราะว่ากันเพิ่นเอามาให้จังซี่คันว่า50แม่จังเฮามาเพาะเบิ่งคัน50แม่ม่อนมันก็อยู่บ่ถึงแผ่นเท่าของอาจารย์พนมของกรมมันไหม
อืม
ของกรมมันไหมแผ่นนึงมันสิได้หลายกว่านั้น
กินหลาย กินอันของกรมมันไหมกินหลายพร้อม
บ่ลูกตัวม่อนตัวม่อนมันสิหลายกว่ากัน
อืม
แล้วไอ้ต้นหม่อนเฮานี่ครับ ปลูกเทื่อหนึ่งอายุมันยืนบ่
อายุมันบ่จ้ะ
ครับ ต้องโละบ่ครับ ต้องโละปลูกใหม่บ่หรือจั่งใด
แต่ว่าถ้ามันบ่เกิดโรคเชื้อราก็บ่ได้โละเลยจ้ะ
คือปลูก
คือปลูกแล้วก็คือรอเก็บใบอย่างเดียวบ่ครับ
เราเก็บใบอย่างเดียว แต่ว่ามันก็สิมีในการตัดแต่งต้น
อ๋อ
คันมันแตกอันนั้นหลายก็ไปตัดต่ำ
แต่ว่าตกปีนี้เกิดโรคเชื้อราหลาย แต่ว่าสำคัญคือโรคเชื้อราจ้ะ โรคเชื้อรามันสิระบาดไวนี่จ้ะ ทีนี้ม่อนตายหลายดิ ตัดแล้วบ่ขึ้นเลย
ตัดแล้วบ่ขึ้น
แม่น
เชื้อรานี่ส่วนมากสิมายามใดครับ
เชื้อราส่วนมากสิมา
หน้าฝน
ยามฝนกับฝนสิหมด
ฝนสิเบิดก็คือส่วนมากจะอยู่ในยามฝนทั้งหมดเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ กับยามฝนสิหมด
แสดงว่าหนาวกับร้อนนี่บ่ค่อยมี
จ้ะ บ่ค่อยมี
ก็แสดงว่าเปลืองเติบเลยเนาะ ม่อนนี่เนาะ
จ้ะ แต่ว่า
ไอ้ม่อนนี่เฮาใส่ปุ๋ยบ่ครับ ต้องใส่ปุ๋ยไหม ใบ
แต่ว่าคันมันบ่งามเราก็ต้องรักษา แต่ว่าบ่ใส่หลาย
บ่ใส่หลายแม่นบ่
คันใส่หลายแล้วมากินม่อนมันก็สิแพ้ แต่ส่วนมากก็หลายแต่ธรรมชาติ
คันใส่เคมีหลายในการปลูก ในช่วงกระบวนการปลูก การดูแลแปลงม่อน คันเฮาไปใส่เคมีจั่งซี้
ต้น
ยามเอาใบมาเลี้ยง หนอนก็สิตาย เลี้ยงตัวหนอนไหมนี่
จ้ะ
ใบที่สองบ่ ใบที่สามที่สี่บ่ ก็เอิ้นว่า
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ยอดไหม
ยอดไหม ยอดอ่อน
ยอดอ่อน ยอดอ่อน
ต้องเป็นใบที่ ใบอ่อนแม่นบ่ครับ
จ้ะ ต้องใบอ่อน แล้วเราก็
ใบอ่อนเลี้ยงหนอนไหมตัวน้อย
จ้ะ แล้วเราก็มาซอย
ก่อนที่มันสิเข้าฟักเนี่ย จักมื้อครับ
เอานอนหนึ่งก่อน
โอ้ นอนหนึ่ง ม่อนมันกินดีก็สิ 3 วันนอน
3 วัน
4 วัน 4 วันนอน
นอนสอง
นอนสองก็ 3 วัน
3 วัน
จ้ะ
นอนสาม
นอนสามก็ 3 วัน
3 วัน
แต่ว่าถ้านอนสี่นี่มันสิ 4 มื้อ
ใบอ่อน ใบอ่อน มานอนหนึ่ง
นอนหนึ่ง
นอนหนึ่งใช้เวลา 3 มื้อ
จ้ะ
นอนสองใช้เวลา 3 มื้อ
จ้ะ
นอนสามใช้เวลา 3 มื้อ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ขึ้นอยู่กับอันนี้เนาะ
จ้ะ
3 ถึง 4 วัน
3 ถึง 4 วัน
3 ถึง 4 วัน
แล้วก็มานอน นอนซีนี่ก็ 3 ถึง 4 วัน
นอนซี
จ้ะ
3 ถึง 4 วัน
นี่ล่ะนี่นอนซีแล้วนี่ วันนี้ก็จะนับวันเลย
ว่าที่หลังจากนอนซีนอน
แปด
อันตื่นแล้ว
นี่ตื่นแล้วนอนใหญ่แล้วนี่ นี่นอนใหญ่แล้วล่ะ นอนซีแล้ว วันนี้ก็จะเป็นไว้ใหญ่ 8 ถึง 9 วัน มันอยู่กับอาหาร
หลังจาก 3 ถึง 4 วัน อันนอนซีแล้ว
จ้ะ
ก็รออีก
8 ถึง 9 วัน
รออีก 8 ถึง 9 วัน
จ้ะ ก็จะเป็นรังไหม
ก็จะเป็นรังไหม
อันนี้ตัดแบบพอดีเลย
มันสิมีตัดต่ำ ตัดกลาง
ตัดต่ำนี่
ตัดสูง
ตัดต่ำนี่จักเมตรครับ จักเมตร ตัดกลาง
ฉันลองเบิ่ง จักเมตร ทุกรูปแบบเนาะ เขาว่าตัดต่ำตัดสูง คันตัดต่ำ คันมันปง คันถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว อ่ะ ตัวนี้ มันก็จะอยากอยู่ต่ำคือเก่า คันหาตัดขึ้นมา มันก็อยากบ่นั่น แต่ว่าคันเราตัดต้นเสมอ แล้วเราก็แต่งต้นไปเลย คันต้นมันขึ้นมาจั่งซี้ เราก็จ่งไว้ เวลาเราตัด เราก็แต่งตัดต้นเก่าลง ดีกว่า
ก็คือสิแต่งทุกครั้งที่ตัดเอาใบออกบ่ครับ
จ้า คือเราตัดใบออก แล้วถ้าเราอยากแต่งไว้พร้อม เราก็ตัดไปพร้อม แล้วก็หนีบแต่งไว้ไปนั่นพร้อม
แล้วการเลือกตัดต่ำตัดสูงนี่ เราเลือกจั่งใดครับ เป็นหยังต้องเลือกว่าตัดต่ำตัดสูง
โอ้ แต่ว่าจะ คันต้นใดมันเก่า เราก็จ่งต้นใหม่ไว้ นำต้นหนึ่งถึงสองต้น
เอาต่อใหม่เรื่อยๆ บ่ครับ
จ้า แล้วคันฮู้ต้นจั่งซี้ เฮาจ่งไว้ นี่แหละ จ่งไว้ คันมันใหญ่เราก็ตัดได้ แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวต้นนี้เก่าเราก็ตัดทิ้ง ตัดออก แล้วก็ต้นใหม่ก็ขึ้นมาใหม่ เฮาก็จ่งไว้ไว้นำเวลาเราตัด บัดนี้ต้นใหม่นี่เฮาจ่งไว้หน่อย มันก็จะแตกขึ้นมา มันก็จะงามกว่าเก่า คันเฮา
จ่ง แล้วบัดห่านั้นเฮาก็ตัดอันนี้ออกบ่ครับ
จ้ะ บัดนี้ต้นนี้มันแก่เราก็ตัดอันนี้ลง แล้วก็จ่งไว้คือเก่าอัน
ก็ตัดต้นนี้เป็นตัดต่ำ แล้วก็ปล่อยต้นนี้สูงบ่ครับ
จ้ะ จั่งซี้
ก็แสดงว่าคือส่วนมากสิตัดกลางบ่ค่อยตัดสูง
ไว้
จ้ะ ส่วนมากก็แต่ว่าตัดส่ำนี้พอดี
เออตัดกลางตัดต่ำ
แต่เราตัดต่ำใบม่อนไปติดขี้ดินเราไปเลี้ยงม่อนมันก็อยากตาย
เออ อ๋อก็ต้องรักษาความสะอาดของใบหม่อนพร้อม
จ้ะ
ไหมไว้อ่อนเอาใบรุ่นใดจ้ะไปเลี้ยง
ไหมใบอ่อนก็เอายอดมันแหละ
ยอด
ยอดมันอ่อน
เอายอดไหมไว้อ่อนใส่ยอดแบบนี้แม่นบ่จ้ะ
จ้ะคันแม่นใบม่อนหลาย คันเราเลี้ยงหลายเราก็ต้องตัด
อันนี้ถือว่าใบแก่แล้ว
อันนั้นใบแก่แล้ว
แก่แล้วบ่ครับ
จ้ะ
แก่แล้วใส่เลี้ยงไว้สามไว้สี่
ใบอ่อน
ไว้อ่อน
อ่อนมัน
อ๋อ
ไว้อ่อนใส่ยอดม่อน
แล้วก็มาซอย
สามมื้อแรกสามมื้อแรกใบอ่อน อ่อนแล้วก็คือ
อ่อน
อ่อนกับแก่นี่ไปก็ตามตัวหนอนบ่ครับ
อ่อนจ้ะไปตามตัวหนอนหนึ่ง
ถ้าตัวหนอนแก่ก็กินใบแก่
นอนหนึ่งถึงนอนสองนี่วัยเดียวกันคือใบม่อนรุ่นเดียวกัน
อืม
คันสามนี่เราจะให้มันเก็บรุ่นนี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าคันวัยสี่ ก็รุ่นนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าตื่นใหม่จั่งซี้
อืม
ตื่นใหม่จะต้องเป็นใบอ่อนถึงจะใหญ่ไวได้มื้อจักเวลาสองเวลา
อันนี้ นอนได้แล้วครับนี่
อันนี้นอนสี่นอนใหญ่
นอนสี่แล้วรอบสุดท้ายแล้ว
จ้ะรอบสุดท้ายแล้ว
ก็แสดงว่ากินใบแก่แล้วหรือว่านอนตื่นมาให้กินใบอ่อนซะก่อนมื้อที่สองจั่งให้กินใบแก่จั่งซี้บ่ครับ
จ้ะ
อืม
เพราะว่าปากมันยังอ่อนอยู่เราก็ให้กินใบอ่อนก่อน
บัดทีนี้ อันนอนซีแล้วบัดนี้หลังจากนั้นให้อาหารจั่งใดบัดทีนี้ทุ่มเทอย่างคักเลยแม่นบ่
เก็บอุตลุดเลยตัวมันเข็น
<laughs>
บ่ใบม่อนนี่แหมให้กินบ่
ให้กินเลยแล้วเนาะใบแก่ๆแล้วเพราะว่าส่วนมากคันมันใบใหญ่แล้วมัน
ทุ่มเทอย่างคักมีเท่าใดให้เลยจ้ะ
ก็
สิมักรุ่นนี้โลดนี่
คือมันใหญ่แล้วนี่ใบแก่ก็กินได้เบิดเลยบ่ครับคือกิน
จ้ะ จ้ะใบ อ่อนมันแหลวแขวอะนี่
เอ่อ
มันแหลวแขวมันมักรุ่นนี้แล้วนี่ <laughs> จนมัน
อ่า
กิน
แก่แล้ว
แฮ่งกินเยอะแฮ่งอันนี้ไวแม่นบ่
ให้อย่างอุตลุดเลย
จ้ะใส่คราวเดียวหมดคราวเดียวหมด
ครับ
<laughs> สิเร่งใบม่อนรอบนี้ละ
เลี้ยงใบม่อนในช่วง
จักหน่อยนี่
เวลาเราให้เช้าแลงหรือว่า
วัยสี่
ให้จักเที่ยครับมื้อหนึ่งนี่
ถ้ามันกินดีเราอยากให้สุกไวก็สามเวลา
สามว่าเช้าเที่ยงแลงเลยบ่ครับหรือว่ามีกลางคืนอีกบ่
มันก็สิเร่งเวลามันสิกระตุ้นขึ้นมาจ้ะ กลางคืนก็บ่มีหรอก ถ้าเกิดมันว่างตัวนี้สิไปแย่งตัวนั้นมาเหยียบกัน ถ้าตัวใดว่างเราก็เอาใบอ่อนแปะบางๆหม้องที่มันหมดซั่วมันสิไปหากันจั่งซี้ก็ลิโตนมันเนาะ
อืม
เวลาสิ
<laughs>
<laughs>
เอาชุดใหม่เข้าเอา
ซั่วมันสิ
เออ
ชุดเก่านี่เฮ็ดจั่งใด เอาม่อนใหม่เข้าไปม่อน
สุด
ครับ
เก่ายายเฮ็ดจั่งใด
ม่อนเก่า ม่อนเก่าอันไหน
อันกลางมันนี่
หมายความว่าก้างมันเนี่ยครับก้างที่มันกินแล้วนี่เราเอาออกจั่งใดแล้วก็เอาอันใบใหม่เข้าไปจั่งใด
โอ้ โอ้ โอ้
หรือว่าบ่ต้องเอาออกบ่
เราก็วางทับไปเลยสองมื้อเราค่อยมาเก็บขี้
อ๋อ อ๋อจั่งมาเก็บขี้จั่งมาถอดนี่ออก
จ้ะ2 วัน เราก็จั่งมาเปลี่ยนถ่ายขี้ให้มันใหม่
ก็คือเรามาเก็บออกเลยแม่นบ่ครับเก็บออกแล้วก็
มันสิมีชั้น
มีสั้น
ยกขึ้น
นี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเด้อ คันแม่นจั่งเป็นใบม่อนเนาะแต่ว่าเราก็เฮ็ดเสือกแล้วเราก็เอาเสือก ดึงเสือกลงแล้วก็เอาอันงามันไปค้างเสือกจั่งซี้
ครับ
ค้างเชือก
โอ้ค้างเชือกไว้เป็นชั้นเป็นชั้น
จ้ะ สองเวลา
ยามนั้นเราก็ยกเป็นชั้นเป็นชั้นออก
เวลานั้นเราก็ยกขึ้น
ค้างไว้ บัดทีนี้โตหนอนไหมนี่ อยากกินใบก็หม่นขึ้นมา เลยมาค้างอยู่เทิงๆ เทิงเชือกเทิงฐาน
จ้ะ
บาดทีนี้ก็เชือกก็ดึงซักขึ้น อันนี้ก็สิยกขึ้น ของเก่าก็อยู่ทางใต้
อ๋อ
บาดทีนี้ก็
ก็คือข้างล่างนี่สิบ่มีหนอนแล้ว หนอนสิขึ้นทางเทิงเบิดแล้วบ่ครับ
แม่น
วันนี้เราก็ค่อยเอาจับ
เปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าอ้อมนั่น
คือจั่งเปลี่ยนผ้าอ้อม
ผ้า
แพมเพิร์ส
เขียวๆนะ <laughs> เราก็ดึงออก แล้วก็เอาตัวใหม่ซุบใส่ เอาเสื้อตัวนั้นก็ดึงออกมาไว้ข้างนอก แต่ว่าถ้าเราบ่เฮ็ดเชือกก็ได้ เราเอาง่าอ่อนวางจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่อยยกไปจั่งซี้ แล้วก็วางผ้า แล้วก็ค่อยยกตัวนั้นกลับขึ้นมาจั่งซี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเกียใบเนาะ ถ้าเกียใบนั่นก็จั่งซี้เนาะ คันวางเนาะ คันเกียใบเด้ คันผู้บ่ใส่อันนี้ก็บ่เป็นหยัง เอานี่ก็บ่เป็นหยัง
ถ้าให้แต่ใบนี่บ่เป็นหยังบ่ หรือว่าเราต้องให้เป็นง่าจั่งซี้เลยบ่ หรือว่า
แต่ว่าคันให้เป็นใบจั่งซี้ แล้วเวลาเราเก็บขี้เราก็จับตัวเทิงๆมันนี่แหละ มันมากองอยู่กับใบสดเนาะ เราจับกองกองกองกันไว้ทางนั้นก็ได้ เราจะค่อยมาไถ่ขี้ก็บ่เป็นหยัง ให้ทุกอย่างนั่นล่ะ
เคลียร์ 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 แสดงว่าตัวหนอนนี่จับได้
จ้ะ
จับได้ จับออกได้ เวลาเราสิทำความสะอาด
จับได้
แต่ว่าก็สิเอาเป็นก้างนี่ คือผู้เก็บซั่วสิได้ไปเลี้ยงนี่ เก็บเทื่อละใบมันยาก คันเฮาตัดเป็นกิ่งสิไปโปะไปประกบไปถมเลยเนี่ยมันสิง่าย
แต่ว่าตัดเป็นกิ่งกับเกียใบ แต่ว่าตัวม่อนวางเป็นกิ่ง ตัวม่อนสิงามกว่าวางใบ เพราะว่ามันสิบ่ได้ตีน มันสิบ่เหยียบกัน
อืม
มันสิแบบว่าตัวม่อนมันสิสดกว่ากัน มันสิใสกว่ากัน แต่ว่าคันเราวางสิสังเกตเบิ่งมันก็กินพร้อมกันอยู่ แต่ว่าตัวม่อนมันอยากเบียดกัน แล้วก็มันอยากเปียกไว แต่ว่าคันเราวางกลางนี่ มันไปเบียดกัน มันสิไถ่ไปเกาะอยู่เทิงๆ นี่
อ๋อ ของไผของมัน
หมูทางใต้ก็อยู่ทางใต้ กินทางใต้ หมูทางเทิงก็กินทางเทิง
เออ มันสิมีช่องว่าง
ช่องว่าง
ช่องว่าง บ่ให้เบียดกันคัก
บ่ให้เบียดกัน คันเราวางง่านี่ มันจะออกไปจั่งซี้ คันเราเอานี่ใส่ คันเราวางพาด
การปลูกไผ่ตรงเนี้ยเรามีรายได้ยังไง แล้วก็ไผ่เราเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยเราจะได้หัวไผ่นี่เท่าไหร่
ค่ะ คือถ้าดูแลดี อย่างไผ่ไร่หนึ่งเนี่ยก็ ถ้ามีน้ำหยด ดีๆเนี่ยดูแลดีๆเนี่ยก็ไร่หนึ่งได้2 ตันถึง3 ตัน จำหน่ายอยู่ที่กิโลละ20 บาท เฉลี่ยก็คือตันละ20,000 บาท เกษตรกรที่ดูแลดีๆก็ ไร่หนึ่งก็ทำรายได้60,000 บาท ค่ะ
แล้วก็ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวนี่เท่าไหร่ครับ
1 ปีค่ะ
1 ปีถึงจะเก็บเกี่ยวได้ครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว ชาวบ้านดงกล้วยได้รวบรวมวัตถุดิบเหล่านี้นำไปส่งให้กับโรงงานผลิต รังไหมก็นำไปแปรรูปเป็นสบู่ ส่วนไพลนำเอาส่วนหัวไพลสดไปแปรรูปเป็นน้ำมันไพลครับ สหกรณ์บ้านดงกล้วย มีหลากหลายหน่วยงานที่มาจากภาครัฐ เข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หนึ่งในนั้นก็คือโครงการ U2T U2T ได้เข้ามาพัฒนาในด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ และมีวิทยากรมาให้ความรู้แก่สมาชิกสหกรณ์บ้านดงกล้วย ร่วมกันออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ทันสมัยง่ายแก่การพกพา และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าอีกด้วยครับ จากการรวมกลุ่มของเกษตรกร นอกจากผลิตภัณฑ์สบู่โปรตีนไหมและน้ำมันไพลสดแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อาทิเช่น ปุ๋ยหมัก ไส้กรอกอีสาน ชาชงสมุนไพรกระท่อม และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอีกมากมาย ที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนโฉมของตำบลนาจำปาในวันนี้ต้องบอกว่ามีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอย่างมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสบู่หรือว่าไส้กรอกอีสาน แล้วก็อีกมากมายเลย ทาง U2T ค่ะ ได้ลงไปให้ความรู้ รวมไปถึงออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ค่ะ เพิ่มมูลค่าของสินค้าทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดอาชีพ เกิดรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นการบูรณาการระหว่าง NBT 11 ทีวีสารร่วมกับทางคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผ่านรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ วันนี้น้องเมย์และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ